วันนี้อาหารน่ากินหลากหลายรายการเลยครับ เราอยู่กันที่ศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยอาหาร สิบ อย่างรวมอาหารว่าง สามพันห้าร้อย บาท เปิดตัวด้วยออเดิร์ฟทะเล กุ้งไซส์ใหญ่ แปด ตัวโล พร้อมเครื่องทะเลแน่นๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เมนูขึ้นชื่อเปิดต่อมลิ้มรสชั้นดีขาดไม่ได้เลยกับซุปหูปลาฉลามน้ำแดงเนื้อปูและเห็ดหอม ระดับพรีเมียม ถัดไปกับเมนูสลัดกุ้งทอดผลไม้ กุ้งเบิ่มๆไซส์ใหญ่ประมาณ หก ตัวโล ทานกับน้ำสลัดทำเองของทางร้านฉ่ำๆอร่อยมาก ยังไม่พอไปกันต่อกับเมนูเป็ดยัดไส้เก่ารัดเครื่องแน่นๆ combo กันต่อด้วยเมนูเป่าฮื้อขาเป็ดน้ำแดง เป่าฮื้อเจียนหวานๆนุ่มๆ ราดด้วยน้ำแดงสกัดจากวัตถุดิบระดับพรีเมียมอร่อยมาก แน่นอนว่าเมนูถัดไปคิดถึงพรชัยโภชนาก็ต้องคิดถึงเมนูปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว น้ำซีอิ๊วนี่สูตรลับไม่เหมือนใคร import จากต่างประเทศทั้งหมดอร่อย แบบตะโกนต่อด้วยเมนูที่ทางเจ้าภาพ request มาเลยครับกับเมนูปลาแซลมอนหม้อไฟต้มเผือก เนื้อปลาแซลมอนสดหนาละเอียดนุ่มลิ้นปะทะกับน้ำซุปกลมกล่อมและเผือกนุ่มๆ ทานคู่กับเมนู signature อีกหนึ่งเมนูรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหวานละมุนกับบะหมี่น้ำผึ้งหมูแดง และปิดจบของหวานด้วยเมนูแปะก๊วยสาคูแคนตาลูปเครื่องแน่นๆ เหมาะสำหรับงานหวานๆวันนี้ครับ